ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อูนะคะ พนิดาสุวรรณวงศ์นะคะ ก็ตอนนี้อยู่หาดใหญ่นะคะ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจ แอมเวย์ เป็นอาชีพนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคยทำงานอยู่ห้องแลบนะคะ ทำการวิจัยผลิตภัณฑ์อาหาร ทำอยู่ประมาณ สาม ปีนะคะ ก็เริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ เปิดใจกับธุรกิจ แอมเวย์ ก็คือประทับใจสินค้านะคะ เหมือนที่เกดได้พูดนะคะ จริงๆแล้วเปิดใจกับกลุ่ม อาร์ทิสตี้ นะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีผิวหน้าเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ประทับใจแล้วหลังจากนั้นก็พยายามเปลี่ยนผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆ จนเราเบื่อกับงานประจำนะคะ เลยพาตัวเองเข้ามาสู่ระบบการเรียนรู้ของธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ พอเราเข้ามาในระบบการเรียนรู้ใน center เมื่อก่อนเป็นออฟไลน์นะคะ ก็ทำให้เข้าใจว่าวันนี้ธุรกิจ แอมเวย์ เราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ มาจากหลากหลายอาชีพ แล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจ แอมเวย์ เห็นไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขา วิถีชีวิตของเขา คุณภาพชีวิตของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราทำงานไปตลอดชีวิตเหมือนที่พี่เกดได้พูดนะคะ สามารถย่นระยะเวลาในการสร้างชีวิตได้นะคะ สำเร็จแล้วก็สำเร็จเลยนะคะ มีรายได้แบบ passive income แล้วที่สำคัญเป็นมรดกให้กับลูกได้ด้วยนะคะ ก็เลยเป็นจุดเปิดใจ แล้วก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจ แอมเวย์ แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ มาแบ่งปันผลิตภัณฑ์ ก็เป็นสินค้าน้องใหม่ล่าสุดที่ เพิ่งวางจำหน่ายแล้วออกมาพร้อมโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ผ่านสไลด์เลยก็แล้วกันนะคะ ก็มาแบ่งปันนะคะ ผลิตภัณฑ์ อาร์ทิสตี้ สกิน นิวทริชั่น มัลติ ดีเฟน ยู วี โปรเทค เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ยู วี เอ ยู วี บี พี เอ สี่ บวก ซึ่งชื่อมันจะยาวมาก แต่วันนี้เราเรียกง่ายๆว่าเป็นผลิตกันแดดก็แล้วกันเนาะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้แสงแดดมันอันตรายมากๆ เรามาทำความรู้จักนะคะว่าอันตรายของแสงที่มากกว่ารังสี ยู วี ในเรื่องราวของแสงแดด พอพูดถึงแสงแดดส่วนใหญ่เราจะมักนึกถึงแสง ยู วี แต่จริงๆแล้วแสงแดดเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นแสงที่เรามองเห็น ซึ่งมีปริมาณมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือรังสีอินฟราเรด และสุดท้ายนะคะก็คือรังสี ยู วี หรือรังสีอัลตราไวโอเลตที่เรารู้จักกันนะคะ ก็มีปริมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปริมาณของแสงแดด แล้ววันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุที่ก่อให้เกิดสัญญาณของผิวแก่ก่อนวัยก็คือแสงแดดและอนุมูลอิสระนะคะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดนะคะ ผลกระทบของแสงที่มีต่อผิวของเรา มันก็จะมีสองผลกระทบด้วยกันนะ ผลกระทบระดับโมเลกุล หมายความว่า ลงไปถึงขั้น ดี เอ็น เอ หรือที่เราเรียกว่าสารพันธุกรรมนะคะเกิดความเสียหายและการเกิดอนุมูลอิสระก็คือเป็นผลกระทบระดับโมเลกุลส่วนผลกระทบที่มองเห็นได้ก็คือผิวไหม้นะคะแล้วก็เกิดรอยคล้ำหรือผิวแก่ก่อนวัยซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะคะรังสี ยู วี บี ยู วี เอ นะคะมันก็จะลงลึกถึงชั้นหนังแท้ส่วนรังสีอินฟราเรดจะมีบทบาทสำคัญมากในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งมันจะแตกต่างผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ รังสีอินฟราเรดมันสามารถทำลายลงลึกถึงชั้นหนังแท้เลยซึ่งมันอันตรายมากๆเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไปแล้วเรามาดูนะคะว่าวันนี้แสงแดดนะมันมีผลต่อโครงสร้างของผิวเรายังไงนะคะจริงๆแล้วในระบบผิวหนังของร่างกายมันก็จะมีคอลลาเจนที่ทำหน้าที่ในการบำรุงและซ่อมแซมผิวทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นกระชับแล้วก็เรียบเนียนนะคะอิลาสตินก็คอยยืดเซลล์ผิวให้เรียงตัวอย่างเหมาะสมนะคะทำให้ผิวเราคงความอ่อนเยาว์แล้วก็มีความยืดหยุ่นส่วนแสงแดดเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวหนังส่งผลให้ผิวหนังเนี่ยขาดความชุ่มชื้นแห้งกร้านนะคะแล้วก็เกิดริ้วรอยก่อนวัยหรือผิวหย่อนคล้อยได้นะคะซึ่งปัญหาเหล่านี้เราไม่ต้องการถูกไหมคะเราต้องการให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นผิวมีริ้วรอยให้น้อยที่สุดหรือไม่มีริ้วรอยเลยนะคะผิวเราเต่งตึงซึ่งเราก็ต้องป้องกันผิวของเรานะคะทีนี้เรามาดูแล้วอันตรายจากอนุมูลอิสระรังสี ยู วี จากแสงอาทิตย์ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระมันจะส่งผลต่อความเสียหายต่อผิวหลายด้านโดยเฉพาะสารเคลือบเซลล์ที่เรียกว่า อี ซี เอ็ม ซึ่งส่วนประกอบหลักของ อี ซี เอ็ม ก็คือเส้นใยคอลลาเจนวันนี้ถ้า อี ซี เอ็ม ได้รับความเสียหายหรือถูกทำลายมันก็จะส่งผลไปทำลายคอลลาเจนอิลาสตินทำให้ผิวหย่อนคล้อยเกิดริ้วรอยรูขุมขนกว้างขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นนะคะอนุมูลอิสระนอกจากว่าจะทำลายเซลล์ผิวเราแล้วมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นำไปสู่ความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆอย่างเช่นโรคมะเร็งหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็ต้อกระจกได้นะคะเรามาทำความรู้จักรังสี ยู วี เราอาจจะได้ยินรังสี ยู วี เอ บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นถูกไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นรังสี ยู วี บี จริงๆแล้วมันก็จะมี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี นะคะแต่ ยู วี ซี อ่ะมันจะโดนโอโซนกองไว้นะคะมันจะลงสู่ผิวได้น้อยเรามาดูนะคะตัวแรกรังสี ยู วี เอ นะคะ ยู วี เอ สามารถผ่านลงไปในชั้นผิวได้ลึกกว่า ยู วี บี นะคะจึงทำร้ายผิวตั้งแต่ชั้นหนังกำพร้าจนถึงชั้นหนังแท้เลยที่อยู่ด้านล่างมันก็จะส่งผลให้ผิวเราเนี่ยมีการเสื่อมสภาพขาดความชุ่มชื้นเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นแล้วก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งผิวหนังเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ยู วี เอ ก็ก่อให้สีผิวเปลี่ยนแปลงและผิวไหม้จากแสงแดดได้ จริงๆแล้ว ยู วี เอ เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่กระตุ้นเซลล์เม็ดสี ให้ขึ้นมาอยู่ที่ผิวข้างบนนะทำให้เรามีสีผิวที่เปลี่ยนแปลงไปสีผิวเข้มขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยู วี เอ เนี่ยมันจะทะลุผ่านกระจกหน้าต่างได้นะแล้วก็หลอดไฟนะคะบางตัวก็สามารถปล่อยรังสี ยู วี เอ ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์กันแดดก็มีความสำคัญเพราะเมื่อก่อนเราอาจจะเข้าใจว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์กันแดดที่มีรังสี ยู วี บี ก็โอเคแล้ว ยู วี บี หมายถึงว่าเราออกไปแล้วเกิดการเบิร์นเผาไหม้แต่ ยู วี เอ อ่ะเรานั่งทำงานอยู่ในบ้านในห้องที่มีกระจกแสงมันสามารถทะลุผ่านกระจกได้นะแล้วก็มันก็ทำลายเซลล์ผิวของเราได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะต่อมานะคะก็เป็นรังสี ยู วี บี รังสี ยู วี บี นะคะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสร้างสารอนุมูลอิสระได้ซึ่งทำลายผิวของเรา ทำให้ผิวเราเนี่ยที่สัมผัสรังสี ยู วี บี เกิดการอักเสบมีลักษณะไหม้นะคะหรือเกรียมแดดโดยผิวหนังจะมีลักษณะแห้งลอกนะคะรู้สึกแสบร้อนบางรายก็อาจจะเกิดการไหม้รุนแรงพบการผุพองที่ผิวหนังได้นะคะ และถ้าเราได้รับรังสี ยู วี บี เป็นเวลานานจะกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติของสารพันธุกรรมก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะ แล้วก็ ยู วี บี ก็ทำลายสายตาเราได้ด้วยนะคะทำให้เราเกิดปัญหาทางสายตาได้ด้วยนะคะแล้วก็แสงบลูไลท์ปัจจุบันนะจะมีผลมากเพราะเราจะใช้มือถือทำงานสร้างธุรกิจนะคะมือถือ iPad นะคะโน้ตบุ๊กก็มีผลหมดเลยซึ่งแสงบลูไลท์ก็อาจจะเกิดการกระจายจากแสงของหลอดไฟหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือจอโทรศัพท์มือถือมันจะทำลายผิวชั้นในได้แม้เราอยู่ในที่ร่มแล้วก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในผิวกระตุ้นเอนไซม์ทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะซึ่งเป็นส่วนประกอบของผิวชั้นหนังแท้เลยก็จะทำให้ผิวหนังเสื่อมเร็วกว่าปกติเกิดความหย่อนคล้อยมีริ้วรอยฝ้ากระต่างๆนะคะอันนี้ก็เกิดจากแสงบลูไลท์นะคะแล้วในเวลากลางคืนบางครั้งนะคะก่อนจะนอนเราอาจจะ ยังเล่นโทรศัพท์หรือมือถืออยู่นะคะ อันตรายจากแสงบลูไลท์นะคะในเวลากลางคืนก็คือมันจะรบกวนนาฬิกาของร่างกายกระทบต่อการฟื้นฟูผิวตามธรรมชาติจริงๆนะคะถ้าเป็นไปตามนาฬิกาของร่างกายก็คือผิวเราเนี่ยมันจะมีการซ่อมแซมเซลล์ผิวในขณะที่เรานอนหลับแต่วันนี้ถ้าเราเล่นมือถือหรือ iPad Notebook ก็แล้วแต่นะมันจะรบกวนนาฬิการ่างกายของเราทำให้กระบวนการซ่อมแซมของร่างกายเป็นไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ส่งผลต่อตาด้วยทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมตาล้าและก็ตาแห้งนะคะมีผลกระทบต่อการนอนหลับนะคะซึ่งถ้าการนอนหลับไม่ดีมันก็ส่งผลนะต่อปัญหาต่างๆตามมาได้ รังสีอินฟราเรดหรือรังสีความร้อนก็สามารถผ่านไปยังชั้นผิวหนังระดับลึกนะคะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระก่อให้เกิดความเสียหายต่อคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินได้นะคะทำให้มีริ้วรอยความหย่อนคล้อยตามมานะคะแล้วก็ก่อให้เกิดโรคผิวหนังบางชนิดนอกจากนั้นยังก่อให้เกิดผิวหนังไหม้จากแสงแดดและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะเราจะพบรังสีความร้อนนี้ก็อย่างเช่นจากหลอดไฟเปลวไฟเตาอบนะเวลาเราทำกับข้าวเตาไฟอะไรพวกนี้ก็สามารถปล่อยรังสีอินฟราเรดได้ก็อันตรายกับผิวของเรานะคะซึ่งวันนี้รังสีอินฟราเรดก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แต่เราสามารถมีวิธีป้องกันผิวจากการโดนทำลายโดยแสงแดดได้โดยการใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาวใส่เสื้อเนื้อแน่นสีเข้มหนาป้องกันแสงทุกประเภทได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ใส่หมวกปีกกว้างเนื้อหนาสีเข้มนะก็จะป้องกันแสงได้มากที่สุด หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดในช่วงแดดจัดช่วงเวลา เก้าโมงถึงบ่ายสองนะคะก็จะเป็นช่วงที่แดดค่อนข้างแรงแล้วก็เลือกแว่นตาที่คาดมาถึงด้านข้างนะคะแล้วก็มีกาดด้านบนเพื่อป้องกันแสงแดดแล้วก็การทาผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดนะคะแล้วการเลือกผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดนะคะที่สามารถปกป้องผิวนะอย่างมีประสิทธิภาพเราจะเลือกยังไงนะคะจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสเปกตรัมกว้างเพื่อปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และรังสี ยู วี บี ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เลือกครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ ที่เหมาะสมนะคะเรามาดูนะคะค่า เอส พี เอฟ นะคะบางครั้งเราไม่เข้าใจว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ มันเป็นยังไงมันสามารถป้องกันแสงแดดแสง ยู วี นะคะได้นานแค่ไหน เอส พี เอฟ ก็คือเป็นตัวที่ระบุระดับการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี บี หรือจำนวนเท่าของที่ผิวสามารถทนต่อรังสีอัลตราไวโอเลตได้หลังจากที่เราทาครีมกันแดดแล้วซึ่งโดยปกติผิวเราจะรับมือกับแสงแดดโดยปราศจากครีมกันแดดได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีถ้าเราทาครีมกันแดดหรือผลิตภัณฑ์ที่ระบุว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ นั่นหมายความว่าเราสามารถอยู่กลางแดดได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคูณ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นาทีโดยที่ผิวจะไม่ไหม้แดงนะถ้าเราใช้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็คูณ สามสิบ นะคะแสดงว่าเราอยู่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นาทีผิวเราจะไม่ไหม้แดงนะคะแล้วเรามาดูนะคะความสามารถในการป้องกันรังสี ยู วี บี เอส พี เอฟ ที่แตกต่างกันก็ป้องกันได้ต่างกันนะคะในกราฟสีส้มที่เป็นกราฟแท่งนะคะจะเห็นว่าวันนี้ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ เอส พี เอฟ ยี่สิบ ก็สามารถป้องกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ถ้าเราใช้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็สามารถป้องกันรังสี ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เอส พี เอฟ ก็หมายถึงว่าป้องกัน ยู วี บี ค่า พี เอ หมายถึงป้องกัน ยู วี เอ ค่า พี เอ หรือ Protection Grade of ยู วี เอ ก็คือค่าที่บ่งบอกความสามารถในการป้องกันรังสี ยู วี เอ โดยมีประสิทธิภาพดังต่อไปนี้นะคะ ถ้า พี เอ บวกหนึ่งก็หมายถึงว่าประสิทธิภาพในการป้องกันผิวรังสี ยู วี เอ ได้มากกว่าผิวปกติสองเท่า ถือว่าเป็นระดับน้อยนะคะ แต่ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็น พี เอ สี่บวก หมายถึงมีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ได้มากกว่าผิวปกติถึง สิบหก เท่า ถือว่าเป็นการป้องกันระดับสูงมากนะคะ แล้วก็จะมี very water resistant กับ water resistant นะคะ ถ้า very water resistant หมายถึงส่วนใหญ่จะกันแดดได้ประมาณ แปดสิบ นาทีหลังลงน้ำนะคะ แต่ถ้า water resistant เฉยๆนะคะ ก็คือจะกันแดดได้ประมาณ สี่สิบ นาทีหลังจากลงน้ำนะคะ การเลือกครีมกันแดดที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเราต้องออกไปกลางแดดหรือออกไปข้างนอก ควรใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงสุดที่ ห้าสิบ ก็คือมีการป้องกันรังสี ยู วี เอ ได้ดี หรือมีค่า พี เอ สามบวกหรือ สี่บวกขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ได้โดนแดดเลยนะ ก็อาจจะใช้ เอส พี เอฟ ที่ต่ำลงมาก็ได้ประมาณ ห้าสิบถึงสามสิบ แล้วที่สำคัญนะก็ประสิทธิภาพของครีมกันแดดก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้ด้วย ทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการทาครีมกันแดดให้เหมาะที่สามารถปกป้องผิวได้ดีที่สุด ควรทาครีมกันแดดก่อนที่จะออกไปโดนแดดอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดซ้ำทุกสองชั่วโมง หรือทาซ้ำหลังเหงื่อออกหรือว่ายน้ำนะคะ ผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครีมกันแดดที่ช่วยปกป้องผิวทุกองศาแบบเหนือกว่าด้วย อาร์ทิสทรี สกิน นิวทริชั่น ยู วี Protect เราต้องให้ความสำคัญนะเพราะเหมือนที่บอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุที่เกิดสัญญาณผิวแก่ก่อนวัยก็คือแสงแดดและอนุมูลอิสระ วันนี้ทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะคะ ออกจากบ้านปุ๊บแดดปัจจุบันมันร้อนมากนะ แล้วมันทำลายผิวของเรา เหมือนที่ว่าอยู่ในบ้านห้องกระจกก็ยังมีรังสี ยู วี เอ นะคะ ทำลายผิวของเรา วันนี้ถ้าเราไม่อยากให้ผิวเราแก่ก่อนวัย ผิวหย่อนคล้อย ผิวมีฝ้ากระจุดด่างดำ หรือมีริ้วรอย กันแดดมีความสำคัญมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ออกแบบแล้วก็คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราใช้นะ ซึ่งเป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ เรามาดูนะคะ อาร์ทิสทรี สกิน นิวทริชั่น มัลติ ดีเฟนซ์ ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ ก็เป็นครีมกันแดดที่ปกป้องผิวจากแสงทุกองศานะ แล้วก็ปรับผิวให้ดู glow ก็มีสูตรปกป้องผิวทุกองศาได้ยังไง เพราะมันสามารถป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี แสง blue light ที่มาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ต แล้วก็ลดการทำลายผิวจากรังสีอินฟราเรดนะ ก็สำคัญมาก เพราะเมื่อกี้อย่างให้อธิบายให้เห็นว่าแสงแดดนะ มันมีแสงที่มองเห็นในจำนวนมากที่สุด แล้วก็รังสีอินฟราเรดรองลงมานะ เพราะฉะนั้นนะต้องสำคัญนะคะ แล้วก็มลภาวะอย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นควันต่างๆนะ ก็ทำลายผิวของเรานะคะ แล้วทำให้เรามีปัญหาผิวได้ในอนาคต ถ้าเราไม่ดูแลนะคะ อาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได้ในอนาคตนะ นอกจากที่ผิวเราจะมีปัญหาเสื่อมมีริ้วรอยอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะป้องกันอนุมูลอิสระได้ด้วย อ่อนโยนกับผิวนะคะ ผิวที่ระคายเคืองแพ้ง่าย มันอ่อนโยนอ่ะ เพราะส่วนผสมจากธรรมชาติ แล้วเป็น Clean Beauty แล้วก็ Vegan Very Water Resistant นะ ป้องกันผิวจากแสงแดด แม้เราลงเล่นน้ำแล้ว หรือเหงื่อออกแล้ว มันสามารถป้องกันต่อได้อีก แปดสิบ นาทีนะคะ ซึ่งสุดยอดมากๆเลยนะคะ เรามาดูนะคะ ส่วนผสมที่ช่วยในการปกป้องจากแสงทุกองศา ก็จะมี Multi Filter Blend ก็เป็นส่วนผสมที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Artistry เลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็คัดสรรส่วนผสมมา ห้า ชนิด ส่วนผสมที่ลงตัวนะ แล้วก็ส่วนผสม ห้า ชนิดนี้นะคะ สามารถปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี แล้วก็มอบระดับการปกป้องแสงแดดสูงสุด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่เราเรียกว่า carnosine peptide ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะคะ จะช่วยปกป้องผิวจากแสง blue light แล้วก็ปกป้องและช่วยลดการทำลายผิวจากแสงอินฟราเรดนะ ตัวเมื่อกี้ปกป้อง ยู วี เอ ยู วี บี ส่วนส่วนผสมนี้นะคะ ปกป้องจากแสง blue light ลดการทำลายผิวจากรังสีอินฟราเรด แล้วก็เป็นเปปไทด์เลียนแบบธรรมชาติ ต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ แล้วก็ จะมี อาร์ ที ซี Skin Nutrition Prevent Complex Prevent Complex นี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสม สาม ตัวด้วยกันนะ ก็คือ Acerola Cherry จากฟาร์มออร์แกนิก นิวทริไลท์ ดอกเดซี่ออสเตรเลีย และสารสกัดจากแบล็คเบอร์รี่ ก็จะช่วยปกป้องการเสื่อมสภาพของผิว ปกป้องคอลลาเจนที่อยู่ในชั้นผิว จะช่วยชะลอสัญญาณแห่งวัยที่มองเห็นได้ชัดด้วยการเสริมการป้องกันผิวตามธรรมชาติให้สูงถึงกว่า สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อ่าเรามาดูนะคะ แสดงให้เห็นว่านักวิทยาศาสตร์นะคะทำการค้นหาส่วนผสมที่ดีที่สุดมาผสมในผลิตภัณฑ์ให้เราได้ใช้นะ แล้วก็เขาจะทำการทดลองแยกให้เห็นเลยว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ Acerola Cherry จากฟาร์มนิวทริไลท์เพิ่มการปกป้องผิวตามธรรมชาตินะคะ ก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แบล็คเบอร์รี่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอกเดซี่จากออสเตรเลีย แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่วันนี้เป็นสูตรผสม Prevent Complex ที่ผสม สาม ตัวเข้าด้วยกัน เอา Acerola Cherry แบล็คเบอร์รี่ ดอกเดซี่ มาผสมเป็นสูตรผสม Prevent Complex ซึ่งมันสามารถเพิ่มการปกป้องผิวตามธรรมชาติได้ถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดมากๆนะ ก็กดแปดแปดแปดให้นักวิทยาศาสตร์ของ แอมเวย์ ด้วยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ให้เราได้มาใช้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตัวที่ช่วยเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือเข้ามาเพิ่มพลัง antioxidant ที่มีประสิทธิภาพจัดการความเสียหายจากอนุมูลอิสระ ก็ส่วนผสมจาก สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ฟอนเมนเทียซิก้า ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีปลดปล่อยส่วนผสมอย่างต่อเนื่องตลอดวันยาวนานถึง แปด ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ตัวซิก้าเองนะ จะเป็นสาร antioxidant ที่ลดการเสื่อมถอยของเซลล์ต่างๆนะ แล้วก็ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับมาแข็งแรง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน ส่วนสารสกัดจากคริสแซนทิมัมก็ช่วยปกป้องผิวจากความหมองคล้ำ ริ้วรอยและจุดด่างดำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เราไม่ต้องการถูกไหมคะ เราต้องการให้ผิวเรากระจ่างใสไม่มีริ้วรอยนะไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะ ส่วนผสมนี้นะก็เป็นตัวช่วยเพิ่มพลัง antioxidant เป็นตัวหนึ่งนะคะที่มีสาร antioxidant สามารถป้องกันริ้วรอยก่อนสีผิวไม่สม่ำเสมอนะแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกมานะคะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของสารสกัดจากคริสแซนทิมัมนะคะ แล้วก็สารสกัดจากทับทิมจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์ก็ช่วยปกป้องและปลอบประโลมผิวจากการระคายเคืองที่เกิดจากมลภาวะ แล้วก็จากการทดลองนะคะก็พบว่าสารสกัดจากทับทิมสามารถปกป้องผิวและลดการระคายเคืองของผิวหนังจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย จากมลภาวะต่างๆ ฝุ่นควันเสียจากน้ำมันและควันบุหรี่ได้นะ เป็นคุณสมบัติของทับทิมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเมล็ดเชียขาวจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์นะ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเกราะป้องกันความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวดู glow แล้วก็ไม่มัน เนื้อสัมผัสจะบางเบาเรียบเนียนนะคะ เมื่อเราเกลี่ยลงบนผิว ซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยบนผิว ให้ความชุ่มชื้นไม่เหนียวเหนอะหนะคงสีผิวที่เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ได้ใช้แล้วนะ ก็รู้สึกตามนี้จริงๆเลยนะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วมันซึมเร็วนะ แล้วก็มันคงสีผิวของเรานะ ก็ประทับใจนะคะ แล้วเราสามารถแนะนำคนได้นะคะ เพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะ แล้วเป็น Clean Beauty ด้วยนะ Clean Beauty นะ ก็คือเป็นสูตรผลิตภัณฑ์ปราศจาก Mineral Oil พาราเบน พาทาเลต สารลดแรงตึงผิวกลุ่มซัลเฟต ไซคลิกซิลิโคน แล้วก็ปราศจากส่วนผสมอื่นๆกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชนิด ที่อาจก่อให้เกิดความระคายเคืองผิว ขึ้นทะเบียนกับสมาคมมังสวิรัติ ปราศจากส่วนผสมที่มาจากสัตว์ ไม่ทำการทดลองกับสัตว์ ปราศจากออกซิเบนโซนและออกติโนเซต ซึ่งพบว่าเป็นอันตรายต่อระบบแนวปะการัง ก็คือไม่ทำลายปะการังนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันรูขุมขน ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง ผ่านการทดสอบการแพ้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วไม่แพ้แน่นอนนะคะ การศึกษาทางคลินิกพบว่าเบาบางและอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย คนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ไม่แพ้แน่นอน เพราะผ่านการทดสอบการแพ้โดยแพทย์ผิวหนังมาแล้วนะคะ อ่า อันนี้นะก็คือไม่ทำลายปะการัง เป็นสูตรวีแกนนะคะ ปะการังฟอกขาวนะคะ สารเคมีจำพวกออกซิเบนโซนนะคะ และออกซิโนเซตที่ผสมอยู่ในครีมกันแดด มันสามารถทำลายปะการังใต้ท้องทะเลได้ ทำให้เกิดการฟอกขาวของปะการัง และทำให้การแตกหน่อขยายพันธุ์ของปะการังหยุดชะงักลง รวมไปถึงผลเสียในระยะยาวต่อระบบห่วงโซ่อาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ของเรานะไม่ทำลายปะการังก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการกันน้ำสูง ปกป้องผิวจากแสงแดดได้แม้เราลงเล่นน้ำหรือเหงื่อออกอีก แปดสิบ นาที แล้วเรามาดูนะคะ บางคนเอ๊ะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนหลายคนก็ถามนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่ตัวเนี้ยมันแตกต่างกับตัวที่เขาใช้อยู่ยังไงนะคะเรามาดูว่าผลิตภัณฑ์กันแดดสามตัวแตกต่างกันยังไงนะคะก็คือพูดง่ายๆทั้งสามตัวก็มีคุณสมบัติในการป้องกัน เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมือนกันนะคะปกป้องผิวจากแสงบลูไลท์เหมือนกันปกป้องผิวจากมลภาวะและอนุมูลอิสระเหมือนกันนะแต่ความพิเศษของผลิตภัณฑ์กันแดดตัวใหม่นะ อาร์ทิสทรี สกิน นิวทริชั่น มัลติ ดีเฟน ตัวนี้นะก็คือลดการทำลายผิวจากรังสีอินฟราเรดซึ่งมันเป็นตัวการที่สำคัญมากๆที่ทำลายผิวของเราเมื่อกี้ได้ให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะเราจะเห็นว่ามันอันตรายนะแล้วก็ตัวนี้เข้ามาตอบโจทย์จริงๆแล้วก็เป็นวีแกนนะคะเป็น Clean Beauty ที่แตกต่างจากสองตัวก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างแล้ววันนี้นะคะเราจะสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ให้น่าสนใจยังไงในผลิตภัณฑ์ Artistry นะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเราสามารถโพสต์ภาพคลิปวิดีโอได้ไม่ต้องปิดบังข้อความใดบนผลิตภัณฑ์นะคะถ่ายเห็นฉลากและส่วนผสมได้แต่อย่ากล่าวถึงคุณภาพคุณประโยชน์หรือสรรพคุณที่โอ้อวดเกินจริงแล้วก็ตัวอย่างคำที่ใช้ได้และตัวอย่างคำที่ห้ามใช้ใช้ได้ก็อย่างเช่นลดเลือนริ้วรอยแลดูกระจ่างใสแลดูสุขภาพดีแบบเนี้ยใช้ได้แต่ถ้าเราแบบโอเวอร์ริ้วรอยหายไปขาวขึ้นสุขภาพดีอ่อนเยาว์ตรงเนี้ยก็คือห้ามใช้นะคะตัวอย่างคำที่ใช้ได้ก็ปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็ตัวอย่างคำที่ห้ามใช้นะคะป้องกันอันตรายจากรังสี ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเวอร์ไปนะคะก็ห้ามใช้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ภาพ before after นะคะใช้อย่างไรไม่ให้ผิดกฎแล้วก็มีแฮชแท็กต่างๆนะคะที่เราสามารถแฮชแท็กได้นะแล้วก็การทำคอนเทนต์นะถ่ายรูปสวยๆนะคะก็คอนเทนต์เหล่านี้เราก็อาจจะใช้ได้วันนี้เราไปชายหาดนะเราก็ถ่ายรูปผลิตภัณฑ์เราอาจจะโพสต์โชว์ผิวไม่กลัวกลัวไม่ได้โชว์ จะแดดแรงแค่ไหน Artistry Multi Defense ยู วี Protect ก็เอาอยู่ก็อันนี้เป็นตัวอย่างการถ่ายรูปการเขียนแคปชั่นในรีวเราก็สามารถเขียนแคปชั่นดีๆได้นะถ่ายวิดีโอสวยๆตรงนี้นะก็สามารถ capture ไว้ได้นะเป็นการเรียนรู้มาตรฐานการสื่อสารดิจิทัลก็ตัวอย่างการทำคอนเทนต์ที่ถูกต้องวิดีโอเรียนรู้มาตรฐานสื่อสารดิจิทัลนะก็วันนี้ผลิตภัณฑ์ Artistry ตัวใหม่นะคะน่าใช้มากๆนะแล้วเราสามารถทำการตลาดได้นะคะก็เดี๋ยวฝากวิดีโอไว้นิดนึงนะคะ ก็ ฝากทุกคนนะคะลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูนะคะแล้วก็สามารถทำการตลาดได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องต้องใช้อยู่แล้วอ่ะคือวันนี้ถ้าเราอยากดูดีอยากมีฝ้ากระจุดด่างดำผิวหย่อนคล้อยนะผลิตภัณฑ์กันแดดมีความสำคัญมากเราสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดทุกองศานะคะพร้อมปรับผิวให้ดูโกลด้วย อาร์ทิสทรี สกิน นิวทริชั่น มัลติ ดีเฟนซ์ ยู วี โปรเทค เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ